สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่สิพามากินนี่ ก้อยบักหอยครับพี่น้อง ผักกับมีผักซี่ นี่ผัก ผักนอก แล้วก็ ผักกระแยง บ่ต้องบอกอะไรพี่น้องหิวข้าว นี่ครับแนวแก่ข้าว เห็นไหมพี่น้องเนาะกล้องก็เป็นสัตว์ มามาครับพี่น้องมา ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง ก้อยเองครับ แซ่บขนาดแซ่บปลาแดกหลายๆ ทำอย่างเงี้ย กรอบๆเลย คนนี้พี่น้อง เต็มติ๊บเลย โอ้แซ่บดีครับผม ซื้อมาจากตลาดนี่พี่น้อง สามสิบบาท วันหยุดเลย ก้อยเองนะ ลองดู อยากจะแซ่บผมหน่อยหลาย อ๋อ ท่านถึงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย มือจะน้อยนี่พี่น้องเอ้ยกล้องมาทัด ขึ้นนะ มันก็เหลืองาน ก้อยหอยเชอรี่ พักหนอก สีล่าง จับอยู่พี่น้อง เฮ็ดเองครับ เขามาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยพี่น้องเด้อ สองไม้ครับ หอยเชอรี่ แซ่บๆเลย ลูกโดดก็มีครับ สำนีแหละพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจบ่ดีครับ โรคระบาดก็หลายพี่น้องเอ้ย โควิด รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จักว่าสิไปย่ำใดหรอกครับ มีงานโรงงานนะ เอา ต้องบอกหลาย คือเขาพี่น้อง โอ้ แจมกันครับผม เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย แต่มันมีแนวแก่ข้าว กินบ่ได้พี่น้องกินข้าวบ่แซ่บ ใส่มาหลายโบกเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งมาฮอด เบิ่งมายาวๆนี่ก็ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อ ภาพมันบ่ชัดแน่กล้องบ่ชัดแน่ มุมกว้างมุมหยังบ่ได้คือเขาเจ้าดอกพี่น้องเฮามือ มือสมัครเล่น ว่ายังไงครับ ผมเห็นมาในช่องผมได้เด้อครับเด้อ ผมตอบเบิดแล้วครับ ช่วยแชร์ช่วย กดไลค์กดนี่ให้ กำลังใจกันเนาะพี่น้อง โอ้เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมปากกระเงี้ย โทรศัพท์กับโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อ แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะอืม ต้องมีหยังมากมาย เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดจังแซ่บ หอมหัวเงี้ยด้วยหอยหัวเงี้ยพี่น้อง อยู่ด้วยผมก็ได้ เอาบัวกูใส่พี่น้อง ครับ โอ้ เสียบพี่น้องอ่ะ โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ดจนเสียบดิ พี่เพชรใบหน้าผม ทั้งลูกบวชทั้งอะไรครับ พี่ปนโอ้ สามสัตว์มาเนี่ย เผ็ดแห้งดีพี่น้องเลย คลิปนี้เอาไว้สำหรับก็น้องพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เผ็ดดีพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ คลิปหน้าจะว่ากันไหม คอมเมนต์มาในช่องผมแหละเข้าไปเบิ่ง แชร์ให้หมู่หยังก็ได้ครับ กำลังใจให้กันสู้ไปนำกันครับผม บ้านๆบ่มีหยังมากมาย ลาไปก่อนสวัสดีครับผม